ท่านที่รักทั้งหลายครับ เราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ นี่คือความแท้จริงของชีวิต เมื่อเราย้อนกลับไป ก็จะพบว่ามีพ่อแม่มากมายมหาศาล ที่สร้างพ่อแม่ของเราขึ้นมา นี่คือข้อเท็จจริง นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ หลักการเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้
ผมได้ทำวิดีโอต่างๆไว้มากมายเพื่อเป็นการศึกษา สำหรับประชาชนทั้งหลาย เพื่อที่จะ นำความแท้จริงมาสู่ปวงชนทั้งหลาย การที่ผมได้พบกับหลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่ถูกสอนโดย คุณพ่อซันมิงมูน เนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งก็คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่อธิบายถึงฐานสี่ตำแหน่ง ฐานสี่ตำแหน่งนี้ เป็นเหตุผลที่สมบูรณ์ ซึ่งเราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากฐานสี่ตำแหน่งเหล่านี้ทั้งสิ้น เราไม่สามารถที่จะหาเหตุผลอื่นใดมาปฏิเสธหลักการเหล่านี้ได้ นอกจากจะต้องยอมรับเท่านั้น ดังนั้น ความแท้จริงนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่มนุษยชาติทั้งมวลนั้นจะสามารถที่จะ เข้าใจถึงความแท้จริงของชีวิตอย่างตรงไปตรงมาและตรงกัน การที่เราจะเข้าใจหลักการแห่งการสร้างสรรค์ มันจะต้องเริ่มจากหัวใจ เราจะต้องมีหัวใจที่ใฝ่รู้ ที่อยากจะเรียนรู้หลักการเหล่านี้ และแล้วเราจึงจะสามารถที่จะเข้าใจถึงเหตุผล ต่างๆที่เป็นเหตุผลที่สมบูรณ์ ซึ่ง เราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากเหตุผลเหล่านี้ทั้งสิ้น เมื่อมนุษยชาติเข้าใจความแท้จริงเหล่านี้ตรงกันแล้ว ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็จะได้รับการแก้ไข การแก้ไขเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความร่วมมือกัน ซึ่งมนุษยชาติ ทั้งมวลนั้นเข้าใจความแท้จริงในประเด็นที่ตรงกัน และแล้วทุกคนก็จะร่วมกัน แก้ไขปัญหาที่ติดตัวมาอย่างยาวนาน ซึ่งในศาสนาต่างๆเรียกว่าบาปหรือมลทินนั่นเอง ท่านที่รักทั้งหลายครับ ภาพที่อยู่เบื้องหลังผมนี้เป็นหลักการแห่งการสร้างสรรค์ ภาพเหล่านี้เป็นภาพของความแท้จริง ท่านทั้งหลายจะต้องไปดูว่ามันแท้จริงอย่างไร มาร่วมกันพิสูจน์ และแล้วเราก็จะเข้าใจความแท้จริงในประเด็นที่ตรงกัน มันเป็น เวลาที่สำคัญและเร่งรีบอย่างยิ่ง ดังนั้นเราจะต้องรีบเข้าใจและรีบที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรค เพื่อที่เราจะได้รับความรอดอย่างแท้จริง นี่เป็นเหตุผลที่สมบูรณ์ เหตุผลที่สมบูรณ์นั้นมันจะได้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเราจะได้ประโยชน์ยกกำลังสอง ในอดีตนั้นเรายังไม่เคยเข้าถึงเหตุผลที่สมบูรณ์เหล่านี้ ดังนั้นเหตุผลบางประการมันก็ได้ประโยชน์เพียงบางประการเท่านั้น ถ้าเอากันจริงๆนะครับ มนุษยชาติไม่มีเหตุผลใดที่จะมองหาการรวมเป็นหนึ่งกันได้ ทุกคนนั้นมองแค่ว่าจะกำจัดศัตรูของตัวเองได้อย่างไร ทุกคนนั้นมองเห็นกันและกันเป็นศัตรู ถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาจากหลักการเดียวกัน ความคิดของการเป็นศัตรูนั้นเป็นความคิดของมารร้าย ที่แทรกแซงอยู่ในทัศนคติของเรา ดังนั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นเหล่านี้แล้ว ทุกคนก็จะร่วมกันเพื่อที่จะเอาชนะความคิดของมารร้ายที่อยู่ในตัวเรา ความคิดของมารร้ายนั้นเราเรียกว่าธรรมชาติที่ตกสู่บาป เราจะต้องกำจัดสิ่งนั้นออกไปจากทัศนะของเราให้หมด และแล้วความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาตินั้น มันจะถูกสร้างขึ้นโดยอัตโนมัติ ท่านที่รักทั้งหลายครับ ถ้าท่านมีหัวใจที่ดี หัวใจที่คิดถึงผู้อื่น หัวใจที่คิดถึงโครงสร้าง ท่านก็จะเปลี่ยนได้ ถ้าท่านมองแค่ตัวเอง ปัญหาต่างๆทั้งหมดที่รุมเร้าเราอยู่นั้น ไม่สามารถที่จะถูกแก้ไขได้ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจและร่วมมือกันเพื่อที่จะเอาชนะปัญหาต่างๆที่เราได้เผชิญร่วมกันมาอย่างยาวนานในตลอดประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน เพื่อที่เราทั้งหลายจะก้าวไปในอนาคตอย่างสดใสร่วมกัน ทำไมเราจึงคิดว่ามันมีประโยชน์ยกกำลังสอง ประโยชน์ยกกำลังสองนั้นเหมือนกับการปฏิสนธิตอนที่เราเกิดมา จากหนึ่งกลายเป็นสอง สองกลายเป็นสี่ สี่กลายเป็นแปด แปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสิบสอง เรื่อยๆไป จนเรามีเซลล์มากมายมหาศาล นั่นคือความหมายของประโยชน์ยกกำลังสอง เมื่อมนุษยชาติเข้าใจถึงประเด็นนี้แล้ว ประโยชน์ยกกำลังสองนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราจะครอบครองสันติสุขและสันติภาพร่วมกัน นี่คือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนจะได้รับเหมือนเหมือนกัน หลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่สร้างตัวตนของเรามานั้น เป็นสิ่งที่สมบูรณ์อย่างยิ่ง แต่เราไม่รู้ความจริงเหล่านี้ เมื่อเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นพื้นฐานของปัญหาทั้งหมดของเราได้ และแล้วปัญหาอื่นๆที่รองลงไป ก็จะได้รับการแก้ไขไปโดยอัตโนมัติ ท่านที่รักทั้งหลายครับ สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันในทัศนะของมนุษย์ มนุษยชาติเกิดมาจากหลักการเดียวกัน ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจความแท้จริงในประเด็นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะแก้ไขปัญหาเดียวกัน ปัญหาที่เราอยู่ภายใต้ความชั่วร้าย ซึ่งแทรกแซงอยู่ในความคิดของเรา ทำให้เราไม่สามารถไปสู่ความหวังอุดมคติของเราได้ ทุกคนนั้นมีอุดมคติอยู่ในใจ แต่ไม่อาจที่จะไปถึงได้ หรือไม่อาจที่จะครอบครองอุดมคติเหล่านั้นได้ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจความจริงนั่นเอง ความแท้จริงที่เป็นหนึ่งเดียวกัน จะนำมนุษยชาติไปสู่ความกลมกลืนที่เป็นหนึ่งเดียวกัน และแล้วปัญหาทั้งหมดก็จะได้รับการแก้ไขอย่างสิ้นเชิง นี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะสามารถที่จะครอบครองประโยชน์ที่แท้จริงร่วมกัน ซึ่งเป็นคุณค่าสากล ที่มนุษยชาติทั้งมวลจะเข้าใจตรงกันและตรงไปตรงมา เราจะต้องมองว่านี่คือยุคใหม่ และเรากำลังได้พบกับความจริงใหม่ที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับยุคใหม่นี้
ท่านที่รักทั้งหลายครับ ถ้าท่านคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่สมบูรณ์ นั่นหมายความว่ามันใช้ประโยชน์ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะนำพาเราไปสู่อุดมคติได้ ถ้าหากเราเห็นประโยชน์เหล่านี้ ทุกคนนั้นก็ควรจะแชร์ออกไป เมื่อทุกคนแชร์ออกไปแล้ว ประโยชน์มันก็จะยกกำลังสอง ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือการร่วมกันสร้างอุดมคติอย่างเป็นแก่นสาร ถ้าหากเราทุกคนใส่ใจและมั่นใจในสิ่งเหล่านี้ มันจะสร้างประโยชน์อันมหาศาลให้กับมวลมนุษยชาติ นี่คือทรัพย์สมบัติที่เรา
ร่วมกันแจกจ่ายออกไปสู่พี่น้องของเรา เราจะเปลี่ยนความเป็นศัตรูให้กลายเป็นมิตรแท้และร่วมกันสร้างสรรค์อุดมคติตามอุดมคติเริ่มแรกแห่งการสร้างสรรค์ที่ได้สร้างหลักการเหล่านี้ขึ้นมาและได้สร้างชีวิตของเรา ซึ่งเราทุกคนนั้นล้วนเกิดมาเหมือนเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจความแท้จริงในชีวิตของเรา อย่างตรงไปตรงมา และเหมือนกันทุกประการ
คุณพ่อซันมิงมูนนั้นเป็นผู้ที่ค้นพบหลักการเหล่านี้ และนำมาสอนเรา ความแท้จริงเหล่านี้จะช่วยปลดปล่อยมนุษยชาติจากวัฏสงสารหรือความไม่รู้ ซึ่งพระศาสดาทั้งหลายล้วนกล่าวถึงยุคต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเวลาปัจจุบันนี้ ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่มากมายมหาศาลไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้ ดังนั้นข้อสรุปก็คือมันจะต้องมีพ่อแม่เริ่มแรกคืออดัมกับเอวาที่เป็นจุดกำเนิด ของชีวิตของเราทุกคน ผมเชิญชวนท่านทั้งหลายเข้าไปดูช่อง YouTube ชื่อ Understand Point Understand Together และร่วมกันเสวนาในวงกว้าง เพื่อที่จะร่วมกันพิสูจน์ว่านี่คือความแท้จริงหรือไม่ ในที่สุดแล้วเมื่อมนุษยชาติเข้าใจความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือ เส้นทางร่วม ที่มนุษยชาติจะไปสู่สันติสุขและสันติภาพอย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดเริ่มต้น ของยุคใหม่ ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง แล้วเจอกัน ที่ช่อง Understand Point Understand Together นะครับ